For generations, my family has served and protected our city by following traditional paths. Me? <laughs> I made my own.
ほらすべてが幻。
คิริโกะสาวชาวญี่ปุ่นสุดเท่ ถึงจะปากเสียไปนิดหนึ่ง แต่นั่นก็เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้เธอกล้าพูดกล้าทำ คิริโกะนั้นเป็นฮีโร่สาย support ซึ่งมี skill ต่างๆ ดังต่อไปนี้
なめたきゃなめとけ。
Healing Ofuda เป็น skill หลักในการใช้ heal เพื่อนร่วมทีม ไม่สามารถใช้ heal ตัวเองได้ โดยจะสังเกตจากหลอดความจุตรงหน้าจอ นั่นคือขีดจำกัดที่เธอสามารถปล่อย heal ได้ต่อครั้ง สามารถใช้ได้สองรูปแบบ คือปล่อยหมด กับแบบกักเอาไว้ การกักไว้ในกรณีที่ไม่จำเป็น จะช่วยให้ heal รีได้เร็วขึ้น กลับกัน ถ้าปล่อย heal หมด ก็จะสามารถ heal ในปริมาณที่มากขึ้น อ๋อทำไมกู heal แล้วเพื่อนตายเลยวะเนี่ย heal ให้นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจย่อมย่อมแค่หมอนชิบะดาฮิวอยู่ฮิวอยู่เพื่อนใจเย็น <laughs> มันปล่อย ulti แล้วแม่งเหี่ยวตายไปเลย เชียเลือกฮิวไปถูกเลย แล้วเปิดอะเพื่อน เพื่อนเรามีตาไว้มองอะไรกันวะเนี่ย เอาอย่างเงี้ย วางเส้นเส้นเส้นตายเส้นเส้นกูกูเนี่ยแหละตาย ไม่ไหวเลยจริงๆนะที่ต้องเป็นพึ่งพาให้กับคนอื่น เป็นพึ่งพา เป็นที่พึ่งพานะครับเออหิวหิวหิวจ้ะไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไอ้หนู แค่มดมดสัตว์กัดต่อยนะ ทำอะไรพวกมึงได้ที่ไหนฮะ งอแงชิบหาย วิดีว่าใจเลยนะครับใจเราอยากมาด้วย ใจเย็นนะ แม่งเอ้ยลิ้นกูเนี่ยใจเย็นนะ อืมมันเวลาฮิวมันต้องรอนิดนึงอ่ะถ้ากดหนึ่งทีแล้วมันกดอีกทีนึงก็หยุดได้อยู่อันเขาเรียกว่าอัน <laughs> ฟังดูไม่ดีเลยอัน
代わりにゲロ吐く。
คูไนคือดาวกระจายคมเดียวยิงได้ทีละนัดวิถีเป็นแบบเส้นตรงหากเข้าจุดสำคัญ พลังทำลายก็จะสูงมาก <laughs> เฮ้ยยิงมันโดนๆเลยเพื่อน นี่แล้ว โอ้โทษทีเพื่อน พอดีไม่ได้ตั้งใจเล็ง ป้องกันตัวป้องกันตัว ไม่หรอ บู น่ะ อ้าว อุ้ย อุ้ยโดนอีกอะ <laughs> สวยหนึ่ง โอ้ ไอปู ฝากระโปรงเปิดเลย Reaper ถึงกับหวาดผวา ในที่เข้าหัวไปหนึ่งที อือเข้าหัวอีกแล้ว ความแม่นนี้พึ่งดวงทั้งนั้น ลบล้างสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจอ๋อ อย่าทำร้ายเพื่อนกูไอ้ อุ๊ย <laughs> What the fuck เจาะไข่ ไม่เจาะไข่ มึงยังจะทุบอีกเหรอ วิดีโอสอยเมอร์ซี่เราแบบ สอยเป็นตุ๊กตาในงานวัดเลยอะ เปรียบเทียบซะ อยู่หลัง payload ก็ปลอดภัยนะ อาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้อย่าดันกูออกมาสิเพื่อน มึงยืนเล็งเลยนะไม่กลัวใครเลยนะ มึงด้วยเนี่ย อยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นโอเคไม่เป็นไรงั้นกูดัน เมอร์ซี่ว้า จังหวะปลายจะช่อยแต่ไม่เป็นไรเมอร์ซี่ไม่ได้เกิดไกล เพราะว่าเมอร์ซี่มีเรายังไงแล้ว เอาเถอะปล่อยมันไปเถอะ เนอะ ปล่อยกูไปเถอะเนอะ วิถีนินจา อย่าทำงี้เมอร์ซี่อย่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่เอา เอา กูอยากฆ่าเมอร์ซี่โอ้มึงลุมกู <laughs> ใส่หน้าช่วยกูด้วย นี่ สแปม สแปม อุ๊ยโดนด้วย เอา กูตายแล้วเนี่ยกูยืนตรงนั้นอะ เด่นเป็นตั้งงานใช่เฟ้นสมันจะไม่เห็นเลยนะ ไม่เชื่อหรอก แล้วชอบหลุดในจังหวะอุบาทอุบาทเนี่ย แล้วด่านลิเจียมันสวยอะ อุ้ยไม่ตายเว้ย ได้ไงวะ
夢から覚めない夢覚めない。
passive ของคิริโกะคือการปีนกำแพงจิ้งจิ้งจกเหมือนสองพี่น้องตระกูลชิมาดะเลย หรือ หรือว่า <laughs> เดี๋ยว นี่มันสามพี่น้องชิมาดะเราเราเราเป็นชิมาดะได้ไหม เนี่ยตระกูล จิ้งจก
I'll find my own path.
ตระกูลจิ้งจกนี่จิ้งจก
I'll see
How to be a จิ้งจก ขึ้นมาสิท่านพี่ เอาแล้วท่านพี่จะสำแดง นี่ดูการปีนของจิ้งจกคนนี้สิครับ แม่แดง ไอหมอนี่ ไหนเกนจิโชว์โอ้โหอันนี้ไม่ต้องปีนเลย นี่แม่งสามคนเลย ไปไอ้หนุ่ม ผมไปดูลาดราวข้างบนดีกว่า ไปดูซะเอาอีก เจ็บนะมันเจ็บนะวิสวยเลยปะบุกเลย ทางเงี้ย อืมนั่นแหละลากมาคุยลากมาคุยสวยเออทำดีก็ทำได้นี่ฮะ แหม่ดูก็ต้องส่งไปฝึกใหม่ซะแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว อ๋อ โอเคส่งไปฝึกใหม่เลยปวดหัวเลย ปวดหัว เล่นเกมนี้ต้องแบบพาราหลายเม็ดด้วย เนี่ยพอกูต้องมาฮิวก็ไม่มีใครดัน payload พอกูดัน payload ไม่มีใครฮิวมันเป็นวงจรอุบาทชิบหายเลยนะครับ ยังอีก ยังไม่ถอยออกมา ไอ้ มึงวาร์ปไม่ดูคนอื่นเลยอ้าว ตายตายอยู่ดีปึ๊บร้อย อันโซแห้งอ้าวลิงหนีเลยลิงหนีลิง Oh my fuck go อ่ะแล้วมันเพ่งเล็งมาที่กูกักกูกักไปสิอย่างเงี้ย อย่าไม่ใช่กูสิ ปีนไม่ติด ไหนอยู่ไหนบนเหรอ เขียวจัดไป จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋เอาหาย ไหนวะ ไงกับกูอะ ไม่ไหว มันอยู่สองตัว ชิบหายแล้ว โอ้ กูยังปีนกำแพงไม่พ้นเลย Swift Step เป็นความสามารถในการย้ายอย่างทันท่วงที โดยมีระยะ และเวลาในการใช้งานที่จำกัด Holy shit เอ้า กูไม่น่าวาร์ปมาเลย อุ้ยมาช่วยทัน วู้ดีนะมาช่วยทันอ่ะเพื่อน ว่าใครวะน่ะ อุ้ยอ่านะ ไลฮาร์ดเราเกินไป Holy shit เกจิช่วยกูก่อน สวย สวยเลย เกือบล่วงไอ้บ้าเอ้ย มึงอย่าโดดระหว่างทางสิพี่ นั่นไงเรา โอ้โหหนีหนีหนี กูวาร์ปหาใครไม่ได้เลยเว้ย กดชิปรัวๆนะอืม มาดิเพื่อน เอา พี่พี่เอ้า รอดไปไอ้น้อง เกิดแล้วกู ไม่โดนหรอกนะแบชชั่น เกจิเกจิว่ามันเอากูมันเอา กู มันเอากู เราต้องใช้วิธีนินจานะครับ ค่อยๆย่องไปอย่างช้าๆ เพื่อความ แนบเนียนนะครับแล้วก็ปีนกำแพงขึ้นไป แบบนี้นะครับแล้วก็มีนินจาอีกตัวที่มัน รู้ดีเหลือเกินนะครับผมหัวแตกไปหนึ่งทีนะครับผม นี่ละ เข้าใจเราเข้าใจเธอนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปฮิวเอง <laughs> นั่นไปเถอะป้าป้าใจเย็นป้า ป้าต้องรอดโอ้กูจะไม่รอดแล้ว อะไรครับอะไรครับเพื่อน ป้าล่วง อ้าวกูไม่ล่วงไงประเด็นน่ะหืม ชิบหายแล้ว <laughs> อย่างนี้ทุกทีเลยเว้ยโอ้ กูหอนได้เลยเมื่อกี้พี่รีเปอร์เรามี ulti เหรอ เอาเปล่าเราอะ โอ้โหกูกลับก็ได้ อ๋อโดนกู แล้วกูว้ามาตายทำไมวะเนี่ยกูหนีก่อนแล้วกูก็ปา <laughs> ไลฮาร์ดอย่างบูอีกแล้ว หัวซับใจเย็นนะรีเปอร์อ๋อ มึงไปอย่างนั้นใครจะฮิวมึงได้หรอกไอ้ fuck เอ้ยนอกจากกูเนี่ยนาฝากด้วยกูต้องดูแลเด็กดื้อสองตัวนี้ที่ไม่ไม่ยอมอยู่กับเพื่อนไอ้ชิบหาย คิดดูดิ ไอ้สัตว์ไปยังไกล โอ้ยดีนะกูวาร์ปได้ กูเหนื่อย กูขอลาออก มึงไปทำไมเนี่ย แทนที่จะหาที่ cover โอ้ยตายละเด็กคุกดิ เอายังอีกเอา มึงไปไหนโอ้ย
Level up, level up, follow up, follow up. やっぱりお前のおかげで。
Protection Suzu เป็นอีกความสามารถสารพัดประโยชน์ เพราะมันช่วยปกป้องให้ทีมได้ช่วยขณะ ช่วยฮิวตัวเองกับคนรอบข้าง แถมยังลบล้างสถานะได้ด้วย หากสังเกตดีๆ skill นี้สามารถผลักศัตรูได้ ทางเกมอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วเนี่ยคือมันเป็นอะไรไม่รู้อะถ้าพากูมากลางเกมคือพาทีมที่แบบได้เปรียบหน่อยไม่ได้วะชอบพามาแบบทีมที่แบบเสียเปรียบทุกรอบเลยแล้วใครยิงกูแล้วใครหลับตื่น <laughs> เดี๋ยวไซมาสวย สวยครับเก่งมากทุกคนไป เอ่อไกลไกลไปแล้วเพื่อนเอ่อไปทางไหนดีวะ กูจะ warp ไปไหนดีกู warp ไป oh my god กูก่อน ดีนะ warp ได้ เกือบไปแล้ว กูตาย กูไม่ตายกูตายก็ได้ อย่าอย่า กูรอด อยู่ให้อยู่ให้ใจเย็นใจเย็น ไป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 ให้หน่อยดิไปให้หน่อย โอเคโอเคได้เลยได้เลยอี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  แดกมันลูกแดกมันแดกมันเลยเออ อ๋อ ไลฮาร์ดเรามันห้าวอย่างเว้ย แทงเข้าหัวทุกนัด ไม่ตายสักทีวะชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว <laughs> กูโดนพุ่งตาย เวท ซิกมาใจเย็น <laughs> ซิกมาเดินติดกำแพง มันโดนกูทีอะ บัม ก็จะก็จะแฟ ก็จะสุดไปไม่เอาดิ โทษทีรีบกูไม่รู้จะช่วยยังไงจริง เพื่อนต้องการฮิวให้ฮิวก่อนนะครับ เรียงลำดับความสำคัญนะอัน <laughs> พุ่งไปนู่นละ โอ้ดีนะมาฮิวทันนะเพื่อนไม่งั้นนะกลายเป็นลิงปิ้งย่างแน่นอน ว้าวโอ้โห เฉียดไปนิดเดียวเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวป้าใจเย็นป้าใจเย็น ป้าใจเย็น <laughs> ป้าตัวเบี้ยวเลย ฝั่งนู้นมันบุกไม่ยับเลยไม่ยับเลยหรือว่าไม่ยั้งเลย เอ้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันลุก
Forgive us for what we did in Hanamura. Those people were criminals. So were we.
ดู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 นี่ เอาหายไปไหนวะ อุ้ย ดีนะมีล้างสถานะนะ นายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ดูฟิตมันคึกจังเลยอะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่เท่ากับอะไรเท่ากับได้ ชิบหายละ ยืนขี่หัวก็เลย อะไรดูฟิตหืมอะไร <laughs> อ่อนหัด อ่อนหัดนะเราอะ เชีย มันเกินเพื่อนจะตาย อะไรอะไร หิวอยู่หิวอยู่หิวอยู่ เปิดเพื่อมาฮิวพวกมึงโดยเฉพาะเลย สวยเลยอันนี้สวยสวยไปเลยเพื่อนฮิวอยู่ฮิวอยู่ นั่นแหละนั่นแหละทำดีทำดีดีทำต่อไป โอ้เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว ไอ้เกียพี่หมูล่วงอ้าวกูตายกูตายกูตาย กูตายกูตายแน่ไม่ตายได้ไง เชี่ยเอาเรื่อง เอาเรื่องจริง เอาเรื่อง มันเอาเรื่องนะกูไอ้มันแค้น ดูฟิตมันแค้น โดนดีนาย ทำให้ว่ามองข้ามดูฟิตไปแล้วกันนะ ดูฟิตก็ไม่ได้อะไรกับเราเท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้ขนามืออะไรเท่าไหร่ เพื่อนเราเอาเรื่องมาก <laughs> ขึ้นมามองหน้ากันแล้วแบบเอาไงต่อ อุ้ยโอ้โหเฉียดเฉียดไปนิดเดียวโอเค เฉียดตายหิวอยู่หิวอยู่ วิดีโอสไตล์กรุ๊ปอัพกรุ๊ปอัพอ้าว ไปเอาข้างหลังไปเอาคนข้างหลังไม่ให้ไม่ให้นี่เพื่อนกู สัตว์นี่เพื่อนกู มึงยิงกูหิว <laughs> ไปไม่เป็นเลย <laughs> ดูฟิตไปไม่เป็นอะไรไม่เป็นไรพี่หมูอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนกล้างให้ล้างให้ ล้างสถานะอ่ะกู มันไม่โดน มันแค้นกูมากเลยมันหยิบรถฮอกมาเนี่ยโอ้ยขอโทษด้วยปะล่ะ กูขอโทษเพื่อน หมดคำจะอธิบาย ไม่ได้อยากขัดแข้งขัดขาไม่อยากให้ทำแบบอับอายขายขี้หน้าอะไรแบบ อีสัตว์ comeback ไม่ไหวโอ้โห เอ้า เอาชิบหายแล้วพี่หมูตื่น ช่วยด้วย ไอ้เหี้ย มันของขึ้นฝั่งนู้นมันของขึ้นมาก เดี๋ยวนะ พี่ดูฟินนี่คนไทยป่ะ ใช่ป่ะ อีคนไทยจริง กูทำคนหัวร้อน อาริกาโต โดโซอร่อยมากอะไรเนี่ย
Mix up, mix up, mix up, mix up お前のせいで。
คิซุเนะรัช ulti เพิ่มความไวในการเคลื่อนที่โจมตีและรี cooldown ของ skill โดยคิริโกะจะทำการอัญเชิญจิตวิญญาณจิ้งจอกมานำทางให้กับทีมได้บุกทะลวง โว้โว้โว้ วู้ อุ้ย ชิบหายแล้วเพื่อนอติสัตว์ วิ่งเล่นวิ่งเล่นโอ้โอ้ไม่ใช่ทางนี้ บุกเลยครับบุก สวย อุ้ย <laughs> หลับฝันดีเลย เอากูโดนคนเดียว เอ่อคือว่านะ พร้อมใจกันอติมาก ฆ่าลิงภูเขาฆ่ามันได้หมด สวยหนึ่ง สวยสอง <laughs> ยิงไม่โดนต่อยมันซะเลยเนี่ย ก็ยันหนีสิเว้ย ไอ้เหี้ยมันเปิดพร้อมกู <laughs> บุกได้บุกเพื่อนบุกได้บุก บุกเลยบุกเลยอย่าไปหยองเอออย่างน้อยก็ยังเหลือมรดกสืบทอด ป้า บุกเลยครับบุกเลยครับ ชุบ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 โอ้โห ใจเย็นกันดิ พวกเราทำได้ ว้าวสวย เอาไม่ นะตันป้า ชนะเว้ยเว้ยทำให้ศัตรูได้เห็นว่าเราไม่ได้เก่งแต่เห่า
ほらすべてが幻。 舐めたきゃ舐めとけ。代わりにゲロ吐く。 I have to go and boom boom. Let's go, let's go, let's go. どこへ Who's gone, Who's gone? どこへガタガタまた吠えてる motherfucker 相手にできない。